สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำผาเกิ้ง เรากำลังจะขึ้นไปบนชั้น
ชื่อจะแปลกๆหน่อย
นี่ เอาขึ้นไปแล้วเดินขึ้นไป
ฉันดู ข้างๆเสียมาก
มืออาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ วันนี้เพราะว่ามันเริ่มสูงแล้ว เราต้องใช้ความระมัดระวังในการขึ้นนิดนึง ให้ลูกสาวเดินขึ้นไปก่อนนะครับคุณแม่ขึ้นไปถึงชั้นให้ ลูกชายขึ้นไปถึงข้างบนละ อันนี้จะขึ้นไปจุดชมวิวหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็น ข้างบนศาลา ขึ้นไปเร็วๆรีบขึ้นไปดิ
พ่อไปกลัวหนูกลัว
พ่อดูหนูอยู่นี่ ถ้าหนูจะตกพ่อก็จะจับไว้
กลัว
อันนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนี่ข้างบนนี่ น่าจะเป็น
เขาเรียกว่า
โบสถ์ใช่ไหมนี่ นี่ครับ อันนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำผาเกิ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบพระกันก่อนแป๊บหนึ่ง เราไปกราบพระกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ลูกมากราบพระก่อนนะปัง เดี๋ยวเรากราบพระกันก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ข้างบนก็มีที่มีบันได นี่นะครับ อันนี้ ยังมีบันไดที่ขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ เนี่ยเราออกมาดูข้างนอกแป๊บนึง เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนดูอีกไหม อันนี้
เปียกฝนตก
ฝนตกครับ อันนี้เราออกมาด้านนอก นี่ครับ ออกมาด้านนอกเราก็จะเห็น วิวของ ภายนอกของวัด วัดเขาเป็นยังไงครับ วัดถ้ำผาเกิ้งครับสวยงามครับพี่น้อง